ที่เข้ามาในหมู่บ้านนะครับก็คือเรื่องเรื่องของรายได้นะครับเรื่องของปัญหาทรัพยากรธรรมชาติที่น้อยลงไปนะครับอย่างเช่นเรื่องน้ำนะครับเนาะแล้วก็เรื่องของป่าไม้นะครับทางชุมชนของพวกเรานะครับก็เลยรวมตัวกันนะครับตอนนั้นรวมได้ประมาณสองร้อยกว่าคนนะครับที่เรามีแนวคิดเดียวกันว่าเราจะทำอย่างไรนะครับให้หมู่บ้านของเราเนี่ยมีทรัพยากรที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยสามารถอยู่ในหมู่บ้านได้ต่อไปนะครับก็เลยมาก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวสีเขียวและวัฒนธรรมชนเผ่าบ้านบวกจันทร์สิ่งที่เราทำก็คือดูแลเรื่องของป่าไม้ข้างบนโดยที่ไม่มีใครมาบอกเราไม่มีใครมาเตือนเราเพราะว่าทุกๆคนในหมู่บ้านเนี่ยเรา เราคิดอยู่ว่าคือมันคือบ้านของพวกเราเนาะเราก็ดูแลกันเองครับเวลาไฟป่ามาเนี่ย ไม่ต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านไม่ต้องประกาศเลยชาวบ้านจะทราบเลยทันทีว่าไฟป่ามาบริเวณไหนให้ทุกคนไปช่วยกันดับแล้วก็ในเรื่องของการทำแนวกันไฟคนในครอบครัวในทุกทุกๆหลังคาเรือนครับจะมาพร้อมเพรียงกันโดยที่เราไม่ได้บังคับแล้วก็ทุกคนมาด้วยจิตสำนึกอันนี้ครับเป็นสิ่งที่เรามีข้อดีตรงนี้ครับตั้งแต่เรารวมตัวมาได้สี่ปีนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือเอ่อเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามา ในหมู่บ้านนะครับเราก็จะมีค่าวิสาหกิจชุมชนเนาะเราก็จะนำเงินส่วนนี้นะครับมาบริหารในตัววิสาเอ่อในตัวหมู่บ้านของเรานะครับเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับก็คือทำแนวกันไฟให้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเนาะบริเวณเมื่อก่อนเราทำเฉพาะแนวอีกด้านหนึ่งของหมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็คือเราเรามีงบประมาณจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับเราแบ่งงบส่วนนี้ไปทำเรื่องของแนวกันไฟทั้งหมดตอนนี้รอบหมู่บ้านเลยครับผมทำให้ป่าบริเวณตอนนี้ป่าบริเวณทั้งฝั่งทิศที่ติดกับตัวดอยสุเทพก็ บริเวณนั้นก็ไฟไฟไม่ได้ลามเข้ามาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราปลูกต้นไม้นะครับเราปลูกไปแล้ว สามพัน กว่าต้นตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาครับผมเราปลูกและเราดูแลปีหน้าครับเราก็จะปลูกเพิ่มอีก หนึ่งพัน ต้นเมื่อเรารวมตัวกันมากขึ้นนะครับตอนนี้นะครับเราบริหารจัดการอยู่หลักๆก็คือเรื่องของป่านะครับแล้วก็เรื่องของไฟป่าเนาะแล้วก็เรื่องของขยะของหมู่บ้านครับผมเอ่อเรามีเก็บขยะในรอบหมู่บ้านนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะเก็บอยู่สี่ครั้งครับผมโดยที่ชาวบ้านออกมาร่วมกันหมู่บ้านสะอาดมากขึ้นมีการแยกขยะในแต่ละหลังคาเรือนมากขึ้นครับผมป่าของชุมชนของเรานะครับที่เราดูแลอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เราเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับเนาะระยะทางที่เราพานักท่องเที่ยวเดินไปนะครับก็ประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตรเราตั้งใจให้เปิดเป็นการท่องเที่ยวเพราะว่าหนึ่งคือเราอยากให้ชาวบ้านนะครับรู้จักว่าคุณค่าของป่าไม้คืออะไรมีส่วนในการบริหารจัดการป่าไม้นะครับภายในชุมชนแล้วก็มีรายได้เข้ามาด้วยนะครับจะทำให้ชาวบ้านรู้ว่าที่นี่คือบ้านของเขาสร้างรายได้ให้กับทุกคนในหมู่บ้านได้เเวลาเดินป่าก็จะมีไกด์เดินป่าเนาะก็จะมี ค่าไกด์เดินป่าให้กับชาวบ้านด้วย ข้างบนเนี่ยครับเวลามีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ของเราอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลไป หนึ่งพันสามร้อย เมตรเนาะทำให้อาจจะเนื่องด้วยเรามีป่าเนาะป่าที่เราดูแลมา สามสิบ ปี แล้วก็ไฟไม่ไหม้เลยนะครับ ทำให้ข้างบนเนี่ยครับเวลามีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เราอยู่ข้างบนเราจะเห็นเลยว่าฝุ่น เยอะมากนะครับที่คลุ้งอยู่ข้างล่าง ปิดเป็นหมอกขาวทั้งหมดเลย แต่เราจะอยู่ เหนือหมอกขึ้นไปอย่างเงี้ยครับซึ่งเราจะเห็นลงมาเลย เหมือนเป็นทะเลหมอกแต่ไม่ใช่หมอกไม่ใช่ทะเลหมอกครับซึ่งเป็นหมอกหน้าร้อนอย่างเงี้ยครับเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับผม ครับสิ่งที่พวกเราดูทำอยู่ตลอดระยะ สามสิบเอ่อสาม สาม ปีนี้นะครับแล้วก็ชาวบ้านที่ดูแลมา สามสิบ ปีนะครับเราเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าเราอยากให้ชาวบ้านขึ้นทุกคนนะครับเข้าใจเนาะว่าชาวบ้านที่อยู่ข้างบนนะครับช่วยกันดูแลป่าอยู่นะครับเนาะแล้วก็ชาวเอ่อนักท่องเที่ยวแล้วก็คนข้างล่างจะได้ขึ้นไปเห็นด้วยนะครับว่าชาวบ้านทำอะไรนะครับแล้วก็สร้างให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆตอนนี้นะครับมีไกด์เดินป่ารุ่นใหม่ๆนะครับอายุประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปีที่ เล็งเห็น ตรงนี้นะครับแล้วก็เรากำลังถ่ายทอดไปสู่แต่ละรุ่นนะครับ